เรือสำเภาที่ให้คุณเรื่องมหาสมบัติทรัพย์สมบัติเป็นยังไง
เรือที่ได้รับความนิยมที่สุดคือเรือมหาสมบัติ เป็นเรือที่อยู่ในยุคของฮ่องเต้จูตี้ในราชวงศ์หมิง เป็นเรือที่ใช้ขนเงินขนทองเข้าท้องพระคลัง ลักษณะเด่นของเขาคือเป็นเรือที่มีสามกระโดงและมีใบรับลมเดินหน้าเก้าใบ เปรียบเสมือนถึงความเจริญก้าวหน้า
แล้วการวางเรือยังไงที่ทำให้ชีวิตอับจน
การวางเรือที่ทำให้ชีวิตอับจนก็คือการหันหัวเรือ
สวัสดีครับใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี นี้เราจะมาพร้อมกับความร่ำรวยเป็นเรื่องราวที่กราฟกับทีมงานอยากทำคอนเทนต์นี้มานานแล้วครับนั่นก็คือเรื่องฮวงจุ้ยซึ่งเป็นเรื่องยอดนิยมของคุณผู้ชมและก็แฟนเพจที่เรียกร้องเข้ามาแต่ฮวงจุ้ยแบบใครไม่เชื่อกูเชื่อต้องไม่ธรรมดาครับวันนี้เราจะเป็นฮวงจุ้ยที่เน้นเรื่องความร่ำรวยโชคลาภและเงินทองล้วนๆนั่นก็คือเรื่องของเรือสำเภามหาสมบัติ วางยังไงให้รวย วางผิดชีวิตอับจน วันนี้เรามีกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านเรือสำเภามหาสมบัติที่ศึกษาเรื่องนี้มากว่า สิบห้า ปีมาให้คำแนะนำว่าวางเรือสำเภายังไงให้มั่งคั่งและร่ำรวยพร้อมทั้งมาเตือนว่าวางเรือยังไงที่จะทำให้ชีวิตอับจน จริงๆแล้วเรื่องของเรือสำเภาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดกับคนไทยมานานนะครับเชื่อว่าแฟนเพจของใครไม่เชื่อกูเชื่อหลายคนเนี่ยไม่ได้สังเกตว่าธนบัตรใบละห้าสิบบาทในรัชกาลปัจจุบันนะครับด้านหลังธนบัตรจะมีเรือสำเภาอยู่ในด้านของรัชกาลที่สามนะครับซึ่งท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องจากชนชาติสยามแล้วก็เอเชียว่าเป็นกษัตริย์แห่งการค้าขายหรือว่าวัดยานาวานะครับซึ่งเป็นวัดที่เกี่ยวเนื่องกับรัชกาลที่สามก็จะมีเรือสำเภาเป็นสัญลักษณ์อยู่กลางวัดเรือสำเภาที่ให้คุณเรื่องมหาสมบัติทรัพย์สมบัติเป็นยังไงมาคุยกับกูรูของเราครับคุณรามครับสวัสดีครับคุณรามครับ
สวัสดีครับพี่กราฟครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ ต้องบอก แฟนเพจเราก่อนนะครับกว่าจะเลือกเฟ้นคุณรามมาเนี่ยกราฟตบตีกับโปรดิวเซอร์มามาหลายครั้งมากเพราะว่าในบรรดากูรูที่เกี่ยวกับรู้เรื่องเรือสำเภาที่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยด้วยเนี่ยมีหลายคนแต่มาจบที่คุณรามนะครับเพราะว่าคุณรามเนี่ยคือผู้ที่ผลิตเรือสำเภาทั้งหมดที่อยู่ในฉากวันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
มานานกว่า สิบห้า ปี
ใช่ครับผม
ทำไมถึงสนใจแล้วก็หันมาทำเรือสำเภาเป็นจริงเป็นจังถึง สิบห้า ปีครับ
อ่าคือจริงๆแล้วทางบ้านผมอ่ะผลิตเฟอร์นิเจอร์
ครับ
เกี่ยวทำกับทางด้านอ่าการประดิษฐ์ไม้พวกนี้มานานแล้วนะครับทางด้านอาจารย์ผมเนี่ยเป็นผู้ที่ผลิตเรือเนี่ยเสียชีวิตซึ่งผมเองก็เป็นคนสืบเนื่องอ่าชิ้นงานพวกนี้ต่อก็ทำมาเป็นระยะเวลาสิบห้าปีแล้วครับผม
ฮะ สิบห้า ปีนี่ไม่ธรรมดารู้รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างอ่ะ
ทุกเรื่องครับ
แฟนเพจหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเรือทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ สี่ห้า ลำเนี่ย เป็นเรือไม้จริงๆไม้อะไรครับ
ใช่ครับ เป็นงานไม้สักทองครับ ชิ้นงานทุกอย่างจะผลิตจากไม้สักทองหมดเลย
ใช้ไม้สักทองเลย
ใช่ครับ
นี่คือ handmade
handmade ครับผม
โหคือถ้าถ้าเห็นใกล้ๆเดี๋ยวจะมีภาพ insert นะครับคือไม้ซี่เล็กๆนั่นก็คือต้องทำทีละซี่ละซี่ละซี่
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างประกอบมือหมด
ใช่ เป็นงานชิ้นงาน handmade หมดเลยครับผม
อ่ะอย่างเช่นเรือลำนี้เขาเรียกไซส์อะไรครับ
นี่เรียกไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับผม
ฮะอันนี้ใช้เวลาประกอบกี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนครับผม
อันนี้ไม่ใช่ลำลำใหญ่สุดที่มีนะแต่ว่า
ใช่
ใหญ่สุดเท่าที่ฉากเราจะอำนวยเอามาได้เอาไซส์เล็กสุดนี่ไซส์อะไร
ใช่ครับผม ไซส์ S ครับผม
อันนี้ใช้เวลาประกอบกี่วัน
นี่จะประมาณอ่าหนึ่งคนต่อหนึ่งลำก็ใช้เวลาประมาณสิบกว่าวันครับผม
โหมันโหเดี๋ยวเราลอง insert นะมันยากอยู่นะคือไม้มันเป็นซี่เป็นซี่อ่ะแล้วทำทุกอย่างเหมือนรายละเอียดทุกอย่าง เหมือนเรือสำเภาจริงๆเด้แล้วเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวมันจะมีสื่อสัญลักษณ์มงคลแล้วซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณรามเล่าให้ฟังถามก่อนคุณราม
ครับ
เรือสำเภาในทางฮวงจุ้ย
ครับ
ที่วางแล้วได้ผลเนี่ยมีกี่ประเภท
จริงๆแล้วเรือสำเภาตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยทางร้านจะทำมาสามประเภทนะครับ
อ่ะคือ
ประเภทที่หนึ่งคือเรือสำเภาจีนมหาสมบัติที่เอามาโชว์นี้นะครับ ประเภทที่สองคือเรือสำเภาจีนมังกร
อ่า
ประเภทที่สามคือเรือสำเภาจีนพาณิชย์นะครับ แต่ชิ้นงานของทางร้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดและขายดีที่สุดก็จะเป็นทางด้านเรือสำเภาจีนมหาสมบัติเนี่ยครับ
มหาสมบัติ
เรือที่ได้รับความนิยมที่สุดคือเรือมหาสมบัติ เป็นเรือที่อยู่ในยุคของฮ่องเต้จูตี้ในราชวงศ์หมิง เป็นเรือที่ใช้ขนเงินขนทองเข้าท้องพระคลัง
อืม
เขาจึงเรียกว่าเรือสำเภาจีนมหาสมบัตินะครับผม ซึ่งตรงกลางลำเรือของเรือตัวนี้เนี่ย เรือจริงจะเป็นเรือที่มีคลังสมบัติขนาดใหญ่มาก เขาเลยนิยมเกี่ยวกับทางด้านฮวงจุ้ยนะครับ
คือพูดง่ายๆเป็นเรือที่ฮ่องเต้จีนนำขนเงินขนทองเข้าแผ่นดินจีน
ถูกต้องครับใช่ครับผม
อืม
และลักษณะเด่นของเขาคือเป็นเรือที่มีสามกระโดงและมีใบรับลมเดินหน้าเก้าใบ คือตรงนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด
เออ
แปด เก้า เขาเปรียบเสมือนถึงความเจริญก้าวหน้าครับ รับลมเดินหน้าเก้าใบ
กราฟจะถอดรหัสของเรือสำเภามหาสมบัติ
ครับ
ที่ตามหลักฮวงจุ้ยนะมันจะได้กี่ธาตุอ่ะอันแรกแน่ๆคือไม้ไม้สักคือธาตุไม้
ธาตุไม้ถูกต้องครับ
อันที่สองก็คือธาตุลม
ธาตุลมครับ
เรือที่วิ่งไปกับน้ำธาตุน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็เรือที่ขนเงินขนทองก็คือธาตุทองโหได้สี่ธาตุ
ธาตุทองใช่ครับ ครับ
ไม้น้ำเงินทอง
ใช่ครับ
อ่ะ ลักษณะมงคลนอกจากใบเรือสามเสากระโดงมีเก้าใบแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นลักษณะมงคลของเรือสำเภามหาสมบัติอีกบ้าง
ก็คือจริงๆแล้วการทำเรือของเราทุกลำนะเป็นงานที่เราวัดตามตลับเมตรจีนตัวแดง ทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยคือวัดทางด้านความยาวความหนาความสูงให้ตกตัวแดงด้านตลับเมตรจีนนะครับผมตกตัวมงคล
ตัวแดงคืออะไรอ่ะถามถามก่อน
ในตลับเมตรจีนรูปังเนี่ยจะมีตัวดำและตัวแดงนะครับผมการทำเรือฮวงจุ้ยเนี่ยคือเขาจะไม่ให้ตกทางด้านตัวดำเลย
ฮะ ตัวดำคือตัวอัปมงคลตัวแดงคือตัวมงคล
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เรือสำเภาจีนเนี่ยทั้งหมดที่เรานำมาเนี่ยก็คือเป็นเรือที่วัดตกตัวเลขตัวแดงซึ่งเป็นตัวเลขมงคลหมด
ถูกต้องครับพี่ครับ
โอ้
สัดส่วนของเรือเนี่ยก็คือเป็นเรือที่วัดจากเรือจริงๆฮะลดสเกลลงมานะครับในยุคนั้นนะครับ
อืม
เรือพวกนี้มันมีตำราและมีแบบแผนมีรายละเอียดของเขาถูกต้องหมดนะครับผม
ไม่ใช่ซีสัวธรรม
ใช่ครับผมไม่ซีสัวธรรมครับผม
อืม ครับอ่ะ เพราะฉะนั้นคือสมอมันมีเชือกด้วยมันมีเชือกแบบเชือกไล่ลงมาเพื่อหย่อนสมอดึงสมอขึ้นอันนี้มันทำไว้สวยงามหรือทำไว้มีความหมาย
จริงๆแล้วสมอนี่ก็มีมีเคล็ดด้วยนะครับสมอเรือเนี่ยมันเป็นอยู่ด้านหน้าเรือเรือทุกลำสมอจะอยู่ด้านหน้านะครับผมซึ่งเคล็ดของสมอเนี่ยเป็นเคล็ดแก้ของเรือแต่ละลำอย่างบางที่เนี่ยที่เขาไปตั้งตามร้านค้านะฮะคือเรือเนี่ยสามารถหันหัวเรือไปทิศทางใดภายในบ้านก็ได้แต่การหลักเนี่ยเขาไม่หันหัวเรือออกแต่เมื่อเราต้องหันออกเนี่ยเขาให้ปรับสมอเรือเนี่ยทิ้งลงตั้งกับพื้น
ฮะ อ่า อ๋อ
นะฮะ
พวกนี้คืออ๋อมันมันมันดึงได้หมดนะมันมันหย่อนได้หมดอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าอ่า
ดึงได้ครับมันต้องดึงดึงปรับจากปรับจากสมอข้างบนก่อนอย่างนี้นะฮะ
อ่าอ่า นี่ไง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 เดี๋ยวเราอินเสิร์ตเนาะเออ
แล้วก็จะหย่อนลงได้ เวลานั่นก็เวลาก็ขึ้นก็ดึงขึ้นอย่างนี้อ่าหมุนขึ้นอย่างนี้
ละเอียดมาก โห
อ่าใช่ครับ
งานฝีมือเลยนะเนี่ยอ่ะถามรามก่อนวางยังไงถึงจะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน
ครับการวางเรือตามหลักฮวงจุ้ยนะครับวางในบ้านร้านค้าที่อยู่อาศัยสำนักงานที่เปิดใหม่ทำเหมือนกันหมดนะครับการเอาเรือเข้าครั้งแรกเนี่ย เขาให้ใส่เงินทองไว้ในคลังเรือหรือทรัพย์สินมีค่าไว้ในตัวเรือตัวเรือทุกลำจะต้องมีคลังสมบัติที่เขาไว้ใส่นะครับผมตรงกลางลำเรือมันจะเป็นฝาเปิดได้นะครับ
อ่าตรงกลางนี่ใช่ใช่มันจะเป็นคลัง
เมื่อเดินเรือเข้าบ้านครั้งแรกเนี่ยเขาให้เดินหัวเรือเข้าทางประตูที่เราสะดวกที่สุดในการเข้าออกภายในบ้าน
คืออุ้มเรือแล้วก็หันเรือเข้าโอเค
จะถูกต้องถูกต้องครับโดยการเหมือนกับอธิษฐานจิตทั่วไปในการเดินเรือเข้าช่วยนำเงินนำทองเข้าบ้านกิจการเจริญรุ่งเรือง
อ่า ครับ อ่า
แต่เมื่อเราเรือเข้ามาตั้งในบ้านเนี่ยทิศในการตั้งเรือพี่กราฟเราสามารถตั้งทิศทางไหนภายในบ้านก็ได้
ไม่จำกัด
ได้หมดเลยแต่ทิศทางเดียวที่เขาห้ามตั้งคือเขาห้ามหันหัวเรือชี้ออกทางหน้าประตูที่เรานำเรือเข้ามาในตอนแรกคือเรือที่เข้าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นเรือที่ประสบความสำเร็จกลับมามีทรัพย์สินเงินทองกลับมาเรือจริงนะครับคือเขาเปรียบถือว่าความ
ครับ เพราะ บรรบรรทุกสมบัติมาเต็มเปี่ยมแล้วเอาเข้าบ้าน
ถูกต้องครับ มีแต่ความยินดีปรีดาเมื่อเวลามีเรือเข้าแต่ตั้งใจออกเนี่ยคือท้องเรือยังหลงเหลงอยู่
อ่า หลงเหลง
มีแต่การจากลาลาลูกลาเมียอะไรเงี้ยนะฮะเขาเลยว่าให้เรือที่เข้าเนี่ยเป็นเรือที่เรือที่ดีที่สุดตามหลักฮวงจุ้ยครับพี่กราฟ
อ่าครับ ครับ อ่าย้ำนะครับเคล็ดลับที่หนึ่งนะครับวันแรกที่นำเรือเข้าให้อุ้มเรือแล้วหันหัวเรือเข้าบ้านนะครับแล้วก็พอวางปั๊บห้ามหันหัวเรือหัวเรือคือด้านนี้
ใช่ครับเหมือนเดินเรือเข้าบ้าน ใช่ครับ
ออกไปทิศที่เราหันเข้ามา
ถูกต้องครับ
คือเอาง่ายๆคือต้องหันหัวเรือเข้าบ้าน
หันขวายังไงได้หมดเลยแต่ไม่หันหัวเรือออกอย่างเดียว
อ่า โอเค
ท้ายเรือก็จะมีเป็นหางเสือที่ปิดอาหันได้อย่างนี้นะครับผม
โหงานเขาละเอียดมากอ่ะดูดิ อันเนี้ยกราฟขออนุญาตแชร์กับคุณรามครับไม่แน่ใจว่ามันจะถูกไหมแต่ว่ากราฟเคยไปคุยกับบรรดาเจ้าสัวบรรดานักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็เชื่อเรื่องเรือเขาจะใช้เงินเงิน
ครับ ใช่
เงินเหรียญเงินธนบัตรก็ได้ที่เป็นสกุลเงินจริงๆ
ใช่ฮะ
ที่ผ่านการใช้
อือฮึ
เขาเชื่อกันนะครับว่า สกุลเงินที่ผ่านการใช้แล้วจริงๆอ่ะมันจะมีพลังของความมั่งคั่ง
อือฮึ
ร่ำรวยอยู่เขาจะเอาวางไว้แบบเนี้ยเนี่ยเขาจะเอาเงินใส่ให้เต็มบางบ้านใส่จนพูนเลยนะ
ใส่ไว้ในทั้งเรือเลยก็ได้ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เงินใช้จริงมันจะมีพลังงานหมุนเวียนของความร่ำรวย
ใช่ครับ
มีสัญลักษณ์มงคลมีรูปพระเจ้าแผ่นดินมีตาครุฑมีตราราชวงศ์จักรี
อืม
มีตาที่สื่อถึงความร่ำรวยใส่ให้เต็ม
ครับ
อ่ะบางบ้านอันนี้ถูกไหมก็คือถ้าจะให้ได้รับพลังธาตุน้ำให้เต็มที่ให้เสมือนเรือที่แล่นอยู่กลางทะเลเนี่ยเขาจะเอาน้ำมาวางไว้
ถูกต้องครับตั้งแก้วน้ำด้วยครับใช่หรือบางบ้านเนี่ยที่มีบางท่านเอาไปตั้งบนตามตู้ปลาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตู้ปลาก็เป็นเหมือนธาตุน้ำไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาแก้ววางก็ได้แต่บางบ้านเนี่ยอ่าไม่มีธาตุน้ำเลยไม่มีบ่อน้ำล้นไม่มีน้ำพุเขาให้ตั้งหรืออ่าแก้วน้ำเนี่ยไว้ข้างเรือด้วยครับผม
อืม ฮะ อ่า อ่าใช่ ครับ อ่ะนั่นคือเคล็ดลับวิธีการวางเรือสำเภามหาสมบัติให้ร่ำรวย แล้วการวางเรือยังไงที่ทำให้ชีวิตอับจน
การวางเรือที่ทำให้ชีวิตอับจนก็คือการหันหัวเรือออกนั่นเองนะครับพี่กราฟ
อ๋อ
การวางเรือตามหลักฮวงจุ้ยจะต้องไม่หันหัวเรือออกเลยครับลูกค้าส่วนใหญ่หรือทุกคนจะถามมาว่าทำไมถึงไม่หันหัวเรือออกเรือได้ไปหาเงินหาทองส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าใช่ครับกำลังจะถาม
คือจริงๆแล้วเรือที่เข้าตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นเรือที่ประสบความสำเร็จกลับมา
ขนเงินมาเพียบแล้วอ่ะไปขายของมาแล้วไปค้าขายมาแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องพี่กราฟ มีแต่เงินมีแต่ทองเต็มเรือกลับมาแล้วนะครับทุกคน happy เวลามีเรือเข้ามีแต่ความสุข
อ่า แต่ถ้าหันเรือออกนี่เหมือนกูไปกูไปตายเอาดาบหน้ากูรอโอกาสใช่ท้องเรือก็ยังยังโครงยังโลงเหลงอยู่
ใช่ท้องเรือยังหลงเหลงอยู่เลย มีแต่การจากลาด้วยพี่กราฟ
อ่างั้นก็คือย้ำนะครับห้ามหันหัวเรือออกนอกจากเรือสำเภาจีนอ่ะเราจะเห็นแบบบางบ้านมีโมเดลเรือรบฝรั่ง
อือฮึ
คล้ายๆไททานิกอย่างเงี้ย
ครับ
มันวางได้ไหม
วางได้ครับแต่พวกเรือรบเนี่ยบ้านหนึ่งหลังจะมีได้แค่ลำเดียวห้ามมีหลายอ่าห้ามมีหลายลำเหมือนกับเป็นการรบกันนะฮะ
ได้แค่ลำเรือ อืม
การวางเรือรบเนี่ยก็คือต้องอ่าห้ามหันหัวเรือชี้เข้าห้องนอนห้ามหันหัวเรือชี้เข้าหาโต๊ะทำงานการวางเรือรบเนี่ยต้องวางหลังโต๊ะทำงานเท่านั้นเขาเปรียบเสมือนถึงอำนาจและบารมีนะครับ
คือได้ได้แค่เสริมอำนาจ
ใช่ครับเป็นเรืออำนาจและบารมี
แต่ถ้าเรือสำเภาจีนมหาสมบัติเนี่ยก็คือได้ความร่ำรวยได้ค้าขาย
ใช่ งานการเงินอะไรเงี้ยครับ
เอาความร่ำรวยดีกว่าครับ
อืม
มีเงินแล้วเดี๋ยวอำนาจมาเอง
ครับ
<laughs> อ่ะทีนี้ถ้าจะให้โฟกัสเป็นอาชีพเลยเรือสำเภาจีนมหาสมบัติเนี่ย
อืม ครับ
เหมาะกับอาชีพอะไรในยุคนี้
จริงๆแล้วอ่าเรือทางด้านฮวงจุ้ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นเรือหนุนดวงทางด้านการเงินทุกอาชีพเนี่ยก็มุ่งหวังทางด้านเงินใช่ไหมฮะแต่ในยุคนี้เนี่ย
อ่า
เป็นยุคแห่งการออนไลน์นะครับผม
ออนไลน์ กำลังจะพูด
ธาตุเรือเนี่ยก็จะมีธาตุลมด้วยนะครับผม
อ่าอออนไลน์นี่คือการคว้าเงินในในลมอะเออจริงๆใช่ใช่
ถูกถูกต้องถูกต้องครับผมก็จริงๆแล้วการค้าขายออนไลน์ก็เหมาะกับอ่าเรือศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยครับผมใช่ฮะ
มีเรือ มีเรือไว้อ่ะ คนใช้เนี่ยเขาร่ำรวยเขาถูกหวยเขาโชคดีจากเรือสำเภามหาสมบัติเนี่ยเยอะไหม
อ๋อจริงๆแล้ว มีเลยครับมีนี่เพิ่งเพิ่งจะเมื่อวานซื้อนะลูกค้าอ่าส่งรีวิวมา
อ่า อ่า
เอาเข้าบ้านวันแรกปุ๊บถูกหวย
ถูกหวย
จะจะให้อยากให้พี่กราฟดูนะ
ขอดูเลยอ่า
<laughs> เอาแบบเรียวๆเลยพี่กราฟ
ได้ได้
อ่าเนี่ยพี่กราฟ
โอ้เดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวเราก็อินเสิร์ตนะโอ
อ่า <laughs>
้ เป็นรูปลอตเตอรี่สาม สามใบกับเรือสำเภาทอง แล้วบอกว่าวันแรกที่รับเข้าบ้านค่ะ นี่ขนาดโต๊ะที่วางยังมาไม่ถึงก็ยังได้รับโชคเลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ ส่งไวมากเรือสวยมากอ่ะเดี๋ยวเรา insert ดูเนี่ยนะครับ
<laughs>
เห็นเลย นี่คือแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะว่าเห็นเห็นว่าบางคนพอเอาเรือเข้าไปนี่กิจการรุ่งเรืองมาก
ครับ
พูดกันมาขนาดนี้มีตัวอย่างรีวิวว่าเอาเรือไปแล้วได้ผลจริงโชคดีจริงร่ำรวยจริง
ครับ ครับ
ถ้าแฟนเพจของใครไม่เชื่อกูเชื่ออยากมีเรือสำเภาจีนมหาสมบัติไว้เอาไล่ราคาเลยนะ
ครับ
เอาตั้งแต่ไซส์ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคือไซส์อะไร
ไซส์ S ครับผม
ราคา
ราคาจะอยู่ที่อ่า สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อย บาท
ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีด้วย
ใช่ครับผม
ส่งบริการอะไร
เคอรี่ครับ
เคอรี่ไม่ใช่บริการไก่กาที่ออกมาแล้วเปิดมาแล้วเรือพังนะ
ครับ แล้วก็รับประกันสินค้าให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
รับประกันด้วย
ใช่ครับผม
ถ้าพังคืนเงิน
ภาพเปลี่ยนลำใหม่ให้เลยครับ
เปลี่ยนลำใหม่ให้เลยในคุณภาพเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ่ะ ไซส์นี้
ไซส์ M ครับผม
ได้ราคา
เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผม
เจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
มีค่าส่งไหม
อ่า ค่าส่ง ห้าร้อย บาทครับผมถ้าเป็นไซส์ใหญ่ค่าขนส่งจะจะมีเยอะขึ้นมาหน่อยครับผม
ห้าร้อยบาท มันก็ต้องให้นะ เพราะว่างานละเอียดกว่าจะแพ็คส่งได้
กล่องเขาใหญ่ครับ กล่องเขาใหญ่มาก
กล่องใหญ่
ใช่ฮะ
ไซส์นี้คือไซส์
L ครับผม
ไซส์ L ในราคา
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม ความยาว
จริงๆ
หนึ่ง เมตรครับตัวนี้
โอ้โห จะบอกว่ายิ่งไซส์ใหญ่ขึ้นอ่ะ รายละเอียดยิ่งดีมาก ฝีมือดีมากนะครับงาน
คลังคลังสมบัติตรงกลางลำเรือก็จะใหญ่ขึ้นด้วยครับ
ใหญ่ซึ่งสามารถใส่อะไรได้เยอะเนาะใส่ใส่ทองใส่อะไรได้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คลังสมบัติเยอะ เงินทองก็จะไหลมาเข้าเยอะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอลครับผม
เอ็กซ์ แอลราคาเท่าไหร่ครับ
เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผม
ไม่แพงเลย
ครับ
ส่งฟรี
จากเวลาเวลาเกือบเดือนนะในการทำ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะ ว่านี่คือเรือ handmade
<laughs> ใช่
ประกอบด้วยไม้สักทอง
ครับ
ทำลำต่อลำ เล็กสุดใช้เวลาทำหนึ่งคนต่อหนึ่งลำ สิบ วัน ใหญ่ที่เราเอามาวันนี้ใช้เวลาทำ สามสิบ วัน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทค่าส่ง
ห้าพันเก้าร้อยบาทครับผม
ห้าร้อย แล้วจะบอกว่าเขาไม่ใช่ห่อแบบไก่กาอาราเล่นะจ๊ะเนี่ยเขาจะห่อด้วยแพ็คแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
แบบนี้เป็นมาตรฐานแล้วก็พักแพ็ค bubble อย่างดีถ้ามีปัญหาเปลี่ยนลำใหม่ให้เลย
ใช่ครับ เปลี่ยนลำใหม่ให้เลยครับผม
อ่าอ่ะ
รับประกันให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อันอันนี้เราถามกันตรงไปตรงมานะต้องไม่โกรธกันนะราม
ครับ ครับ
เรา search ข้อมูลทำเกี่ยวกับเรื่องเรือสำเภามหาสมบัติเนี่ยเยอะมากในออนไลน์
ครับ
บางเว็บแต่เราไม่เอ่ยชื่อเว็บนะบางเว็บราคาถูกกว่านี้หลายเท่า
ครับ ครับ
ราคาถูกกว่ากันหลายร้อยบาท
ครับ
เรือสำเภามหาสมบัติของรามทำไมถึงราคาต่างจากเรือสำเภาที่ขายอยู่ในเว็บออนไลน์
คือจริงๆผมจะบอกอย่างนี้ ชิ้นงานของผมเนี่ยเป็นชิ้นงาน handmade นะครับผมงาน
ครับ
handmade เนี่ยมันยากเหลือเกินที่จะทำให้ได้เหมือนกัน
มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกลำ
ฮะ
นะฮะ เวลาเรามีทำขึ้นมาเนี่ยมันจะมี คิว ซี ตรวจว่าเป็นงานเกรด
อ่า
A งานเกรด B งานเกรด B เนี่ยเป็นงานที่สัดส่วนสเกลตัวเรืออาจจะไม่ถึงด้านตลับเมตรจีนนะฮะกระโดงเอียงหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผมตีเป็นงานเกรด B หมดนะฮะซึ่งจะราคาถูกกว่า
คือ ก็คือการันตีได้ว่าเรือสำเภามหาสมบัติที่นำมาขายในใครไม่เชื่อกูเชื่อนี่เป็นสำเภาเป็นสำเภาเกรด
ครับ
A
งานเกรด A หมดครับ
เคล็ดลับเลยครับอยากจะได้ความร่ำรวยคุณต้องลงทุน
ครับ
อยากจะได้ฮวงจุ้ยที่ดีคุณต้องวางของที่ดีที่สุด
ถูกต้องครับ
นั่นคือคำตอบนะครับว่าทำไมเรือสำเภามงคลของคุณรามถึงราคาสูงกว่าในตลาดออนไลน์อย่าลืมนะครับเรือสำเภาไซส์
ใช่ครับ ครับ
S นะครับ จากนี่มานี่ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับราคา
ถูกต้องครับ
สามพันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
ส่งฟรีเคอรี่เรือสำเภาแบบนี้นะครับไซส์
ครับ
M นะครับเจ็ดสิบสามเซนติเมตรราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเรือสำเภาแบบนี้ไซส์ L นะครับความยาวของเรือ หนึ่งเมตรโหเมตรหนึ่งเลย
หนึ่งเมตรใช่ครับ ครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ฮะ
ไม่เล็กนะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทและไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับขนาด
ความยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนครับ
โหหนึ่งเมตรยี่สิบเซนอันอันนี้ถ้าวางห้องโถงจะสวยมากในราคา
ใช่ฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท M L เอ็กซ์ แอล
ใช่ฮะ
ค่าส่งห้าร้อยบาท
ถูกต้องครับ
อ่ะ ขออีกได้ไหม
ครับ
อ่ะถ้ามาใครไม่เชื่อกูเชื่อนอกจากแพ็คอย่างดี เล็กส่งฟรีสามไซส์ค่าส่งห้าร้อยบาทรับประกันด้วยถ้าพัง
เปลี่ยนลำใหม่ให้ทันทีใช่ฮะ
เปลี่ยนลำใหม่ให้เลยแถมอะไรให้อีก
แถมให้ก็จะเป็นอ่าเนี่ยฮะเป็นชุด
อ่า
ทองง่วนป้อหนึ่งชุดนะครับผม
คือ อันนี้
ใช่ครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผม
อ่าครับ อันเนี้ยถืออย่างนี้หนักนะไม่ใช่พลาสติกนะ
เป็นงานโลหะชุบครับ
เป็นงานโลหะแล้วทำเหมือนด้วยเป็นงานเกรด
งานเกรด A นะครับ
เอทำทำเหมือนด้วยก็คือ
ใช่ ด้านหลังจะมีปั๊มหมดนะฮะมีปั๊มก้อนทองหมดเลยนะฮะตาปั๊มมีหมดนะครับผม
หนึ่งลำแถมทองม้วนป้อหนึ่งถุงวางในนะ
จึงชุดใช่ครับ ในตัวเรือ
ตัวเรือตรงคลังมหาสมบัติได้เลย
ถูกต้องครับ
เอาล่ะครับอย่าช้าครับคุณผู้ชมครับเรือสำเภาจีนมหาสมบัตินะครับใครไม่เชื่อกูเชื่อถ้าสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับซื้อวันนี้ลำไหนก็ได้แถมทองม้วนป้อเกรดเอให้อีกหนึ่งถุง
ถูกต้องครับ
อ่าทั้งหมดทั้งมวลนี่คือใครไม่เชื่อกูเชื่ออยากร่ำรวยอยากมีฮวงจุ้ยที่ดีเคล็ดลับที่ดีนะครับวางเรือสำเภามหาสมบัติเลือกใช้ของเกรด A
ครับ
วางหัวเรือเข้าบ้าน
ครับ
อย่าหันหัวเรือออกนอกบ้าน
ถูกต้อง
นี่คือเคล็ดลับในการใช้เรือสำเภามหาสมบัติทั้งหมดทั้งมวลนี่คือใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี นี้กับเรือสำเภามหาสมบัติครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆของใครไม่เชื่อกูเชื่อใน อี พี นี้เรือสำเภาจีนมหาสมบัติอ่ะใครวางผิดชีวิตอับจนก็หันหัวเรือเข้าใหม่นะครับใครที่อยากจะมีก็ติดต่อได้มาทางเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อนะครับวันนี้ขอบคุณคุณรามมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับเรื่องราวดีๆของเรือสำเภามหาสมบัติเดี๋ยวจะเอาไว้ลำหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเอาลำใหญ่ดีกว่าพบกับกราฟและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ในใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของเดือนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับวันนี้กราฟกับคุณรามลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ